เจ็ดสิบสามเรียนเชิญสถานีต่อไปครับ
Echo Two Five Uniform Kilo November ครับ Echo Two Five UKN โขดหินครับ
เรียนเชิญครับผมท่าน Echo Two Five Uniform Kilo Mike เรียนเชิญครับ
Echo Two Five UKN ครับพี่ Echo Two Five Uniform Kilo November ครับ
ขออภัยครับอ่าผมเรียกขอสาผิดอ่าเรียนเชิญครับผมท่าน Echo Two Five Uniform Kilo November เรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณครับ Next Control ผม Echo Two Five Uniform Kilo November ครับ ร่วม report สัญญาณกับศูนย์ Hotel Sierra Two Alpha Romeo รับสัญญาณท่านได้ คิว โอ เค ดับห้าครับ ออกอากาศด้วย Handy เสาชักโขดหิน ขอให้ทุกภารกิจที่เหลือของ Next Control เป็นไปด้วยความราบรื่นครับ เค ยู ครับ เจ็ดสิบสาม
ด้วยความขอบพระคุณครับผมท่าน Echo Two Five Uniform Kilo November นะครับเครื่องออกอากาศด้วย Handy กดหิน คิว ที เอ นะครับรับสัญญาณของ Hotel Sierra Two Alpha Radio ได้ คิว เค ห้า ศูนย์และได้ คิว เค ห้า เช่นกันครับขออภัยที่ผมจดขอสายผิดหรือขาดผิดนะครับภารกิจราบรื่นครับ คิว ยู เจ็ดสิบสามนี่เจอสถานีต่อไปครับ